และแล้วครับผมเราก็ได้ของที่เราต้องการมาแล้วครับ คือ Mana Flower ครับผมกับ Going Mushroom นะครับผม โดยการ โกงโกงโกง โอเคครับผมวันนี้เราก็จะมาทำปฏิบัติการลงนรกกันนะครับผมเราจะเข้า hard mode กันแบบสบายๆสักทีนะผมแบบไม่ต้องมีมีอะไรมาขวางผมตอนนี้เราจะลงนรกตอนหน้าเราจะเราจะซัด Wall of Flesh กันนะครับผมเราจะเคลียร์ wall เราจะเอ่อทำทางลงก่อนกับการที่เราจะสำรวจเพิ่มเติม สำรวจนรกกันเล็กน้อยนะครับผม ไลฟ์ตอนที่สิบสองนะครับผมก็ได้เอ่อกูเรียกว่า fail ได้ดีกว่านะครับผมว่า ก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งอย่างปัจจัยคือผมก็ไม่ค่อยได้พูดในไลฟ์แต่ขออภัยแล้วกันนะครับผมคือผมชอบพูดในสคริปต์เล็กน้อยด้วยแหละก็ไม่เจอจริงๆเว้ยไอ้ Going Smart Room เนี่ย กูไม่เจอจริงๆนะเดี๋ยวเรา ไม่ต้องอะไรประบทแล้วเราเริ่มเลยดีกว่าด้วยการทำทางลงนรกกันก่อนครับผมตรงเนี้ย นี่แล้วกันตรงที่มีน้ำเนี่ย โอเคแต่ก่อนอื่น เดี๋ยวเอานี่ก่อนเดี๋ยวอันนี้ที่ขุดแล้วเอาระเบิดมาด้วยกันเผื่อใช้นะครับระเบิดอ๋อระเบิดใช้หมดแล้วไอ้ซื้อกัน เร็วจีเลย พร้อม ลุย ก่อนลุยเอาน้ำออกก่อน โอเค น้ำมันจะหมดแล้วลืมซื้อท็อตซื้อก่อน พอแค่นี้พอ ทำไมเลขคุณยังวะ ไอ้ <laughs> กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว ไอ้ อย่างที่กูเดาไม่ผิดเลย เจอแล้ว เจอแล้ว ไอ้เหี้ยกว่าจะเจอ เจอแล้วโว้ย ไอ้ เนี่ยมึงเจอผิดที่ผิดเวลา ที่กูโกงไปแล้วแล้วมันดูเหี้ยมากอะโกงโกงโกงเนี่ยนะมึงเพิ่งเจอเนี่ยไอ้ จบจบไปสัตว์จบเลยกู อย่างที่กูเดาไม่ผิดจริงๆถ้ากูดวงกูใจเหี้ยขนาดนี้นะ คือแบบ อยู่ตรงหน้า ไม่อยู่อยู่ข้างล่างนึก นั่นก็ถึงแล้วไอ้เหี้ยช่างแม่งก่อนโอเค อย่างไรก็ปลอดภัยละเรามีที่มัชรูมละสบาย ครับผมแล้วเรามีชุดโทนนะ นะเฮ้ย จบจบกันไปกับเรื่องนี้นะฮะ พูดถึงแล้วนะ อ่าถึงแล้วโอเค ยินดีต้อนรับสู่อ่าสถานีนรกเอเวจีครับผม กูยังคาใจกับไอ้โกกับไอ้ไบโอมโกอิสมารูมกูเลยโกงโกงโกง สัตว์มาถูกเวลามากเลย โอเคกลับสู่เรื่องนะฮะ กว่าทำลงนรก เอ วี จี ได้ก็น่าจะซัดกันไปครึ่งชั่วโมงเรียบร้อยนะครับผม ก็จะภาพเร็วแล้วกันนะ แต่ตอนเนี้ยผมขออ่า พักเบรกก่อน เดี๋ยวผมสำรวจต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปตัดมาอีกทีหนึ่ง กลับมากันต่อในเวลา แปดชั่วโมงผ่านไปนะครับผม ขณะนี้เป็นเวลา หกนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีผ่านจาก อัดคลิปช่วงแรกตอนขุดลงไปประมาณอ่า สิบเอ็ดปึ๊บปึ๊บปึ๊บเกือบแปดชั่วโมงนะครับผม ก็ทำให้สภาพผมเป็นอย่างนี้แหละครับ เหนื่อยชิบหายเลย โอเค โอเค กลับมาเข้าเรื่องกันต่อนะครับผมว่าเราจะลงกันไปหาของพิเศษนะครับผมว่าแต่อ๋อเนี่ยอยู่ตู้เซฟไม่ได้แดกกูหรอกครับ เอาละครับ Shadow Key เรียบร้อยละ โอเค เคลียร์นะครับผมแล้วเราอ่านี่ Hell Force นะฮะ นั่นสิครับผมลืมเอาไอ้อะไรวะทำยาทำยาขุด Hellstone เฉยเลยนะฮะ ไม่เป็นไร ค่อยว่ากันทีหลัง ขอสำรวจก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็น่าจะจบภายในคลิปเชียร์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 ขอบคุณเลยกูไอ้สัตว์ มึงมานี่มึงมานี่ มึงคุยก่อนมึงคุยก่อน ไปไปไปไอ้ชิบหายในขณะนั้น โอเค หกแปดหกเลยเหรอวะ อ๋อเออโอเค ทีเดียวได้เลยนะครับถือว่าดีแกลบูดอเนี่ยสำหรับไว้สำหรับอาลงวอลเฟสนะครับผมก็คือ เสียง ก็คือก็คือเนี่ยคือตัว summon ของ Wall of Flesh นะครับผมก็คือเป็นไกด์วูดูดอคือเราต้องฆ่าไกด์นั่นเองนะฮะ ตบกัน สำรวจกันก่อนนะครับผม แล้วก็เลาะ Hellstone สักเล็กน้อยน่าจะเป็นเรื่องที่ดี เพราะเรายังไม่ได้ Night Aid นะครับผมว่ากูปิดปิดปิดโหมดทอดดีกว่า สว่างขึ้นเยอะไอ้ น่าจะเป็นโหมดเดียวที่ไม่ต้องปิดนะครับเพราะว่ายังมืดชิบหายเลยนะฮะ โอเค เนี่ยกระสุน Hellfire Arrow เนี่ย Healing Potion โอเค เนี่ยมาถูกจังหวะมากเลยเนี่ยแต่ Healing Potion Healing Potion ร้อยเนี่ย มาอยู่ในกล่องมาอยู่ใน pot ของไอตัว Hell เนี่ยนะเจริญพรนะ ไอเชียไอเชีย มาได้ไงช่างมันช่างมัน เราก็ไม่อยากยุ่งกับมันอะไรเยอะนะฮะโอเคหลบก่อน โอเคเราจะไปอ่า ฝั่งขวาต่อนะครับผมแล้วค่อยว่ากันว่า ผมจะทำทางมันยังไงดีทางในการไปสู่อ่า เข้าการเข้า hard mode นะครับผม โอเค ก็จะภาพเร็วสำรวจไปก่อนแล้วกันช่วงนี้ก็ตั้งแต่ตั้งแต่ขุดก็ภาพเร็วไอ้นู่นก็ภาพหืม <laughs> เชียร์แม็กมาสเนลคืออะไร เจอกล่องแรกนะครับผม โอเค ได้เป็น Healing Arrow โอเค ใช้ได้อยู่ แล้วก็ Potion of Return ใช้ได้นะฮะ อันนี้เป็นของใหม่นะครับผม ก็คือ ถ้าเราอ่าวาร์ปกลับบ้านเนี่ย เหมือนเนี้ย เหมือนอันเนี้ยคุณสมบัติเดียวกับ Recall Potion แต่ว่าคุณสามารถกลับมาอีกรอบได้เช่นเดียวกันนะครับในการเก็บของนะครับ Battle Potion โอเค Obsidian Potion ได้แล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเริ่มจากเก็บของเข้าตู้นะว่าของอะไรสำคัญบ้างนะ Teleport ไปเลยนะฮะ ธนู โอเค เสียงเบาขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวไปโทนเสียงขึ้นแล้วกันนะครับ โอเค โอเค เก็บ เก็บ โอเค ต้องทำทางละ งั้นผมเอาตรงนี้เป็นเส้น เส้นประเดิมแล้วกันนะ โอเค อันที่สองนะครับ Dark Lens กับ อ่า Demonic Hell Class นะผม นะ โอ้ กันไฟได้ด้วย โอเค เจ๋งเจ๋งเจ๋ง โอเค ได้กันไฟไปด้วยในตัวนะครับผม โอเค ทำ Dark Lens นะ ผมเปลี่ยนเป็นนี่กันแล้วกันนะ เนี่ย ไอตัวปัญหานะผม ไอเนี่ย ไอตัวสลามเนี่ยแหละ คือตัวปัญหาใหญ่ๆสำหรับผมนะครับผม เพราะว่า ถ้าพื้นพื้นเงี้ยก็คือลาวา เรา คือไอเนี่ย ไอตัวเนี้ย ตั้งแต่โหมด Expert เข้ามาเนี่ย ลาวาก็จะ drop ลาวาจะ drop จากไอตัว อ่า สลามนี่ทำให้เราสู้ เรียกว่าเป็นอุปสรรคในการลงลำบากขึ้นนะครับผม โอเค เนี่ยลาวามันจะนี่ไหมอ้อทะลุ อ้าว โอ้ ทะลุไปเลย ไอ้ นี่ก็ได้เหรอวะ แม่งทะลุงี้เลยก็ได้เหรอวะ สุดยอดไปเลยนะฮะ งั้นก็ระแวงซะดีๆนะ เดี๋ยวผมข้ามไปก่อนแล้วกัน ผมว่าเรามาจริงจังเรื่องการ อ่า ขุด Hellstone ให้ได้เซตใหญ่ๆก่อนนะครับผม เดี๋ยว ก็เจอกันอีกทีครับ ผมขอคัดมาตรงนี้ก่อนนะครับผม เพราะเจอของแปลกสองชิ้นนะครับ อะไรวะเนี่ย Treasure Magnet เพิ่ม Range Item อ่า เพชร Shadow Mimic อีกแล้วเหรอ คือ โอ้ เจ๋งว่ะ เดี๋ยวเอา save เอามาก่อน save อยู่ไหน save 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 ไอ้ กูเอา save ไว้ไหน อย่าบอกนะว่ากูลืมไว้ อี คุณเคยประสบปัญหาใช่หรือไม่ในการที่คุณจะขุดอา Hellstone แล้วมีปัญหาเอาไว้ คุณเคยมีปัญหาไหมครับว่าการที่คุณขุด Hellstone นั้นแล้ว คุณต้องโดนลาวาไปตลอด มันจะไม่ใช่ปัญหาต่อไปเมื่อคุณมี Obsidian Skin Potion พร้อม combo กับ Mining Potion กันทั้งสองอย่างนะครับผม ด้วยการขุดแม่งให้หมดไปเลยนะครับผม พร้อมกับอ่า save อยู่ไหนวะ กูหาตู้เซฟมาสองรอบแล้วเนี่ย เจอละ โอ้ตั้งแต่ต้นสายปลายทางเลย นี่โอ้โหเนียนจัด เนียนจัดจัดนะฮะ สวยงามดาบที่ขุดขวานค้อนเปลี่ยน ในเอจ๋ามาหาแล้วโอเค